ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิธีเก็บอินทผลัมคือเก่านะครับ นี่ครับ นี่ผมก็ใส่เข้าไปแล้วนะครับคือว่ารถผมนี่ก็เต็มนะครับคันนี้ ก็คือล้อนะครับ แขกก็เก็บเรียบร้อยแล้วครับเพิ่นก็กลับบ้านแล้วชุดของผมนะครับเหลือชุดของเบาเล้งคันนี้แล้วนะครับ นี่ครับพาพี่ๆน้องๆมาชมนะครับ ประมาณนี้แล้วนะครับใส่อังกาลา นี่ผมใส่เกตเลดครับนี่ เพิ่นครบพอดีนะครับก็เลยใส่เกตเลดให้เบ้าทิศใส่อีกสามนะครับครับ เบ้าทิศกับหัวตะแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งเบ้าทิศเพิ่นกำลังหัดอยู่นะครับกำลังหัดเลดอยู่ นะครับ ปลาอินทผลัมนะครับวันนี้ก็พาพี่ๆน้องๆมา ชมอินทผลัมคือเก่านะครับ นะครับ เบ้าทิศกับสามเลดนะครับ คือว่าตัวนี้เพิ่นเก็บไปแล้วนะครับนี่ นี่ครับ เก็บไปแล้วก็สิเหลืออีกรอบนึงนะครับล้อล้อสุกนะครับสุกก็สิมาสั้นเอาเบิดแล้วนะครับนี่ ครับเก็บอีกรอบนะครับ อันนี้มันเบ้าทิศครับนี่ สามเลดครับเป็นสามเลด เอาไปแล้วสิบห้าเลดนะครับ เอาไปแล้วสิบหกเลด ไปยี่สิบหกเลดนะครับชุดของผมนี่ก็เอายี่สิบหกเลดนะครับนะครับ เลดนี่พอเขาเลี้ยงเต็มแล้วนะครับเต็มร้อยนึงแล้วก็สิหัดนะครับเอาเสือก เสือกหัดนะครับ นี่ครับวิธีการหัดเพิ่นก็สิใส่ตัวนี้หัดนะครับ ก็ หัดสามเซนนะครับเลดหนึ่งหัดสามเซนนะครับ ครับหัดข้างล่างแล้วก็หัดตรงกลางแล้วก็หัดข้างบนนะครับ จะใส่ตัวหนีบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง วันด้านะครับมีวันด้าแปดคนกับ แขกอีกหกคนนะครับเก็บอยู่อีกชุดหนึ่งนะครับเพิ่นยังทันได้พอนะครับยี่สิบหกเลทนะครับของผมมันพอไปแล้วนะครับ คือว่าชุดนี้เพิ่นเก็บเร็วนะครับ นะครับวิธีขับก็สิประมาณนี้เลยนะครับใส่ตัวนี้ครับ นะครับ มันก็สิหัดมันก็สิหมุนเขานะครับนี่ นะครับ พอโยกมันก็สิหมุนเข้าไปมันก็สิเต็มนะครับ คือว่าตัวข้างหน้านี่ก็เป็นใบมีดนะครับ พอเขาหยิบเรียบร้อยแล้วเขาก็สิกดนี่มันก็สิตัดขาดเลยนะครับตัดเสื้อขาดเลยเป็นใบมีดนะครับข้างหน้านะครับ นะครับใส่ตัวนี้เป็นตัวหนีบนะครับหนีบ หนีบกิ๊บล็อกไว้นะครับ หนีบไหมว่าที่บ่บ่ดีครับนี่ครับมันบ่ดีครับหนีบไหมนะครับมันหลุดนะครับครับบ่อยู่ เฮ็ดหลุดไม้หลุดมือหิวข้าวบ่บ่าวอาทิตย์นี่ หัวแต่สิบโมงหนึ่ง เร็วครับแขกชุดนี้เก็บเร็วครับ นี่ครับเพิ่นเอาใส่ผิดทางนะครับธรรมดามันต้องปีนขึ้นถึงนะครับตัวนี้ เพิ่นเอาใส่ทั้งล่างก็เฮ็ดยากประมาณนี้ครับ นี่ครับเขาก็หยิบมันอยู่ก็ตัดก็สิขาดเลยนะครับ เหลือจักเลดเบาทิศ นี่ครับก็หัดไปเสร็จแล้วสองเลดครับ เหลืออีกเลดหนึ่งนะครับก็เสียบก็เสียบเข้าประมาณนี้นะครับเสียบเข้าน้ำไอ้ กระซิมเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็สิเสียบลอดไป ตลอด คือล็อกไว้นะครับล็อกในบ่ให้มันออกนะบ่ให้มันหลุดนะครับ เขาห้อยทั้งนอกมันก็สิหลุดนะครับเขาก็เสียบรัดเข้าไปนะครับ เหลือเส้นหนึ่งเบาทิศทั้งนี้ นะครับเส้นล่างนะครับเส้นที่หัดนี่นะครับสามเส้นครับนี่นี่ครับ ก็เสียบลอดไปทั้งหนึ่งเส้นนะครับใส่นี่ก็ขึ้นประมาณสามสามกระซิมนะครับหัด ตัวนี้ก็มาประมาณเจ็ดกระซิมนะครับ พอเขาเลี้ยงขึ้นนี่เลี้ยงยี่สิบกระซิมนะครับเจ็ดกระซิมหัดนะครับ ตัวสุดท้ายนี่ก็สิกระเทิงก็จงไว้สามนะครับแล้วเขาก็หัดอีกเพื่อนนะครับนะครับใช้เสียบหัด ประมาณนี้เลยนะครับ พอหัดแล้วเขาก็สิค่อย สิไปติดสติกเกอร์นะครับติดสติกเกอร์แล้วก็ เอากระดาษปิดหัวไว้นะครับกันนกกันนกมาจ่อนะครับ ค่อยสิได้ เอาขึ้นรถส่งไปโรงงานนะครับก็สิมีรถมารับเอาเลยนะครับ นี่ครับกับพาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งที่ว่าเพิ่นเก็บไปแล้วนะครับตัวนี้ ก็สิประมาณนี้นะครับก็สิเหลือแต่หน่วยหน่วยที่ว่ายังทันได้สุกนะครับหน่วยสุกเพิ่นก็สิสั้นเอาเบิดนะครับ นี่ครับหน่วยสุกสั้นเอาเบิดเลยนะครับ นี่ครับที่ว่ายังทันได้เก็บนะครับก็สิประมาณนี้นะครับ มื้ออื่นก็สิมาเก็บนี่นะครับพอดีเพิ่นเต็มแล้วก็บ่เก็บนะครับ นี่ครับก็สิมาสั้นเอานะครับนี่ นี่ครับบางหน่วยมันก็หล่นเองนะครับนี่ถุงกำลังจะหลุดแล้วครับนี่เพิ่นมัดใส่กันสองกันนะครับนี่ อันนี้ก็ถุงเสียไปแล้วครับนี่เดี๋ยวมื้อนี้มาสั้นเอาแล้วครับ นี่ครับถ้ามันสุกแล้วก็สิประมาณนี้นะครับหน่วยดำๆนะครับ คือหน่วยเหลืองๆนี่คันได้สุกนะครับ ยังเหลือหลายๆอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องมันเฮา นี่ครับ นี่ครับ คือว่ามันสุกแล้วเขาก็สิมาสั่นสั่นสั่นเอานะครับมื้ออื่นมันก็สิมาเก็บนี่นะครับปลานี่นะครับ เม็ดจูนครับพันเม็ดจูนครับมีแตัวหน่วยใหญ่ครับ นี่ครับทางนี้ก็ทันได้แล้วนะครับก็สิแล้วมื้ออื่นนี่นะครับคาดว่าบ่แล้วก็สิเหลือหน่อยนะครับปลานี่ครับมื้ออื่น เก็บมื้ออื่นนะครับ แล้วก็สิเหลืออีกรอบนึงนะครับไปเก็บอีกรอบนึงก็คือจบเลยนะครับแล้วเลยนะครับ นี่ครับบาง บางอันก็สุกหลายนะครับนี่ครับคือจังซี่นะครับมันก็สุกหลายแล้วนะครับนี่ ก็แทบจะบ่เห็นหน่วยเหลืองเลยนะครับก็มาสั่นออกก็เกือบเบิดพุ่นแล้วครับ เครื่องตัวนี้ก็ซ่าจักหน่อยนะครับตัวนี้สุกยังทันได้หลายนะครับตัวนี้มันสิมีหน่วยเหลืองหลาย เพราะว่ามันออกบ่พร้อมกันนะครับตอนออกจันทร์ก็ได้ผสมเกสรก็สามรอบนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็สุกเกือบเบิดเลยครับนี่ บ่เห็นหน่วยเหลืองเลยครับตัวนี้มาสั้นมืออื่นนี่เบิดแล้วครับนี่ สุกเบิดเลยครับนี่นะครับ บ่เห็นหน่วยเหลืองเลยสุกเบิดเลยนะครับ นะครับกับประมาณนี้นะครับวิธีเก็บอินทผลัมเดี๋ยวผมก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปรับชม วันด้านะครับกับแขกเก็บอยู่หกคนนะครับ ครับกลับไปชมกันได้เลยนะครับ ครับกับประมาณนี้เลยครับฟังนี่ก็แม่นแขกนะครับเพิ่นเก็บหกคนนะครับ นี่ครับ ก็สิสั้นๆเอาเฮือนนะครับ คล้ายๆกับชุดนั้นนะครับแต่ชุดนี้เพิ่นจะเก็บสาจังหน่อยนะครับ นะครับ ครับเพิ่นก็สิสั้นๆลงนะครับ ชโลมบาลาบาย <laughs> ครับนี่ครับบาลาไบบาลาไบชุดนี้นะครับเพิ่นเป็นบาลาไบเป็นหัวหน้าคุ้มอยู่ชุดนี้นะครับนี่คนนี้ครับ เพิ่นก็สิเก็บก็สิประมาณนี้เลยครับนี่ นี่ครับ เปิดถุงนะครับ ก็เปิดถุงแล้วก็เทเอานะครับนี่ครับ วิธีการเก็บนะครับคือว่าต้นนี้ต่ำก็เฮ็ดง่ายแน่นะครับ แต่ต้นสูงก็ต้องเฮ็ดสองคนนะครับ นี่ครับ ครับปกติสั้นลงก็สิประมาณนี้เลยครับ ปกติใส่ประมาณนี้นะครับ ก็สิมาซ้อนๆกันได้จักสามอันสี่อัน ค่อยสิค่อยเอาไปขึ้นรถนะครับคือยกไปนะครับนะครับ ต้นสูงก็สิใส่บันไดนะครับเอาบันไดคือว่าขยับบันไดไปน้ำนะครับนี่ครับ ต้นต่ำๆกับไข่แน่นะครับ นี่ครับอันนี้คืออาหรับนะครับแขกนะครับเพิ่นเก็บ นะครับเก็บแล้วๆกับประมาณนี้แหละครับสั้นออกก็สิเหลือซ้ำนี้นะครับ รอแต่ว่ามาเก็บอีกรอบนึงนะครับก็เบิดแล้วครับนี่ อันนี้ก็เป็นชุดของบาวเล่บาว ไอ้กอยนะครับ นี่ครับ เป็นเลี้ยงอยู่ทั้งหันนะครับ ครับมันก็จะเอากระซิมเป่านะครับไปใส่นะครับนี่ครับเพื่อเอาอันเป่าไปนะครับนี่ นี่ครับมันก็จะเอาขึ้นไปเลี้ยงเป็นสั้นเป็นสั้นขึ้นไปนะครับ เพื่อเพิ่นตั้งสองเลนนะครับนี่ ตั้งเทละสองนะครับ อันเป่านี่ก็ยกลงไว้นะครับยกลงไว้แขกขึ้นมาเอานะครับนี่ครับอันเป่า ยกลงไว้เขาก็จะมี พระเลทนะครับมาเลี้ยงต่อไปนะครับนี่ครับ ทางนั้นเก็บกันแล้วเพิ่นก็สิเอามานะครับ นี่ครับก็ยกเทละประมาณเทละสองอันสามอันนะครับ ก็ขึ้นไปตั้งไว้นะครับเทิร์นกันไว้ มันครบยี่สิบอันนะครับยี่สิบกระซิมนะครับนี่อันนึงแล้วก็เลี้ยงเป็นหาแถวนะครับ นี่ครับทางคุณเป็นวันด้านะครับฟังคุณเป็นวันด้านะครับเก็บ ยาโลนี่ เมื่อยลายเพิ่นว่า เมื่อยลายเพิ่นครับ นี่ครับก็สิเลี้ยงประมาณนี้ครับแล้วๆก็สิหัดนะครับ หัดเกลื่อนก็เบ้าอาทิตย์แล้วครับหัดไว้ทางนี้เบ้านครครับ มาหัดซอยนี่ครับ นี่ครับเบ้านครเพิ่นมาหัดซอยนะครับ ถ้าบ่หัดเขาเลียนไปมันก็สิล่มนะครับคือว่าระวังเอานะครับค่อยๆเลียน เพิ่นก็สิเก็บประมาณนี้เลยนะครับ เทกับสั้นเอาสั้นเอานะครับ นี่ครับถ้ามันหลายก็ไปเทแบ่งกันนะครับ มันหลายก็ไปเทแบ่งกันออกนะครับ นี่ครับไปเทแบ่งออกถ้ามันหลายนะครับ ก็ยกขึ้นรถนะครับแล้วๆก็สิ ย้ายไปต้นไม้นะครับแล้วๆก็ย้ายไปต้นไม้ นี่แล้วนี่
โตโต
เช็คเช็คนี่นะครับกับประมาณนี้นะครับมันหลายกับแบ่งใส่กันนะครับ คือว่าบ่ให้มันทับกันนะครับ
קטן קטן, לא טוב.
ครับเสี่ยวประมาณนี้นะครับนี่
קטן קטן.
ก็ก็คัดแน่นะครับแต่ก็บ่คัดหลายนะครับถ้ามันเน่าหรือว่ามันเสียบ่ดีนะครับ ก็คัดจักหน่อยนะครับเพราะว่าโรงงานมันก็จะไปคัดอีกเทื่อนึงนะครับ นี่ครับเพิ่นก็เก็บ ต้นละสองคนนะครับต้นหนึ่งผู้หนึ่งสั่นผู้หนึ่งเทนะครับ นี่ ปลานี่มันต่ำนะครับมันก็ง่ายแน่นะครับมันต่ำ นี่ครับ มันต่ำมันก็เก็บง่ายแน่นะครับ แล้วมันก็บ่หลายนะครับ นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีตอนเช้า
สวัสดีไทยแลนด์
สวัสดีตอนเช้า
ครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดียาโลนี่ นี่ครับก็สั้นออกเห็นเบิดนะครับ
สวัสดี
ครับประมาณนี้เลยนะครับ
ומה אתה לא finir עבודה?
อันนี้พินิจ
אתה finir עבודה.
เอ็นอันนี้พินิจ
אין בעיה, עבודה שם.
ครับ นี่ครับแอฟริกามันก็จะเก็บนะครับทางพุ่นกับสองนะครับต้นนั้นมันเก็บเป็นแถวเดียวกันค่อยบ่ไก่รถนะครับ
อันนี้ตะกี้ตะตานี่
อันนี้ก็สองคนนะครับเก็บมันก็สิสั้นเอาแต่มันบ่หลายนะครับมันก็สิเก็บซ่าเนี่ยนะครับ ครั้งนี้นะครับบ่หลายนะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับ ที่ก็เหลือหน่อยๆนะครับก็สิสั้นเอาเบิดเลยครับนี่ นี่ครับมันเหลือหน่อยๆเที่ยวหลังมาก็คือบ่ต้องเก็บนะครับก็มาถอดถุงเมียนเก็บถุงเลยนะครับนี่ นี่ครับมันเหลือหน่อยๆเหลือบ่หลาย นะครับบรรยากาศสวนอินทผลัมตอนเช้าๆนะครับ นี่ครับเต็มแล้วเพิ่นก็สิเอาไปขึ้นรถนะครับคือว่าเอาใส่กันได้สองอันสามอันนะครับเอาไปรวมกันแล้วก็ไปขึ้นรถนะครับ ครับบรรยากาศ สวนอินทผลัมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับมื้อนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พามาชมวันด้าเก็บนะครับ ที่ว่าบ่เป็นชุดของผมนะครับชุดของผมก็ คือว่าเพิ่นแล้วเพิ่นกลับบ้านไปแล้วนะครับ ชุดนี้เพิ่นก็เหลืออีกอยู่ประมาณ ชั่วโมงหนึงก็สิแล้วนะครับ ครับน้อยโคกกลางก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม